บ้านสวยสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน บรรยากาศเหมือนอยู่ Santorini เลยค่ะ แล้วก็อยู่ใกล้กับสนามบินสุวรรณภูมิด้วยนะทุกคน ที่นี่คือ MODEN บางนาสุวรรณภูมิค่ะ บ้านเดี่ยวแล้วก็บ้านแฝดจาก AP Thailand นะคะ แบบบ้านซาร์ดิเนียหลังนี้ 263 ตารางเมตรค่ะ มี 4 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ 3 ที่จอดรถ ผนังเป็นอิฐมวลเบา ปรับเปลี่ยนฟังก์ชันได้ง่าย มุมนั่งเล่นรับแขกขนาดใหญ่ จัดวางเฟอร์นิเจอร์ได้ลงตัว ต่อเนื่องกับมุมทานอาหารที่วางชุดโต๊ะขนาด 6-8 ที่นั่งได้สบาย ครัวไทยแบบปิดตอบโจทย์การใช้ชีวิตจริง ทำอาหารได้ทุกรูปแบบ มีมุมอเนกประสงค์จัดพื้นที่การใช้งานได้ตามไลฟ์สไตล์ค่ะ ห้องนอนล่างก็มีนะ ทำห้องนอนผู้สูงอายุ หรือว่าจะทำสตูดิโอสำหรับถ่ายคอนเทนต์ก็เหมาะค่ะ ข้างๆกันเป็นห้องน้ำนะคะ ใช้งานได้สะดวกเลย ชั้น 2 จะมี Family Area ค่ะ พื้นที่พักผ่อนส่วนตัวของครอบครัว Master Bedroom เนี่ยห้องกว้าง วางเตียง King Size ได้สบายๆ จะทำ Walk-in Closet ก็ลงตัว แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัวที่แยกพื้นที่ระหว่างส่วนเปียกแล้วก็ส่วนแห้งไว้ให้ ห้องนอนรองทั้ง 2 ห้องก็ออกแบบลงตัว วางเตียง 5-6 ฟุตได้เลย มีห้องน้ำส่วนกลางที่ใช้ร่วมกันได้สะดวกค่ะ บรรยากาศโครงการน่าอยู่พร้อมพื้นที่ส่วนกลางรองรับกิจกรรมการอยู่อาศัยของทุกครอบครัว ใครกำลังมองหาบ้านใหม่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิ แวะมาดูที่นี่ได้นะคะ MODEN บางนาสุวรรณภูมิ มีทั้งบ้านเดี่ยวและก็บ้านแฝดให้เลือกค่ะ